สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เขาหน่อเขาแก้วแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังรอเวลา ชมค้างคาวอยู่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านละเอียดนะครับ เราไปดูค้างคาวกันครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศรอบๆของร้านละเอียดนะครับ คือตอนนี้แสงสวยแสงดีมาก เริ่มจะพลบค่ำแล้วครับ ผมว่าอีกไม่นานเราก็จะได้เจอกับ น้องค้างคาวหลายหมื่นหลายแสนตัวเลยนะ เขาบอกว่าอย่างนั้น จะบินออกมาจากตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราได้อยู่กับน้องหวานแล้วนะครับ เขาตามเรามาจากเชียงใหม่เลยนะครับ <laughs> เพื่อที่จะมาดูค้างคาวและ
เป็นเด็กติดเขาค่ะ
เป็นเด็กติดเขานะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ ห้าโมงห้าสิบนะครับ ตอนนี้ น้องเริ่มออกมาแล้ว ดูครับ น้องบินเต็มเลย โอ้โห ดูครับ ดูตรงนู้นนะครับ ดูตรงนู้นนะครับ
เออก็เปลี่ยนจริงว่ะทีแรกมันออกไปทางนู้นน่ะ
ถ้าจะเห็นนะครับ จะเห็นน้องเยอะมากนะครับ เป็นเส้นนะครับ อยู่หลังต้น ต้นมะพร้าวนะครับ ตอนนี้น้องกำลังบินออกจาก ภูเขาแล้วนะครับ น่าจะเป็นถ้ำข้างในนะครับ ออกมาจากรูตรงนู้น จริงๆแล้วเราเห็นเหมือนเขาบินออกมาจากข้างหลังเขานะ แต่ไม่ใช่นะครับ คือมีรูอยู่ข้างหน้าใกล้ๆเรานี่เองนะครับ แล้วก็ เขาก็บินออกมาเยอะมาก ดูครับ เยอะมากจริง โอ้โห ว้าว เยอะมากครับ ตอนนี้ออกมากันเยอะมาก เหมือนยิ่งมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยอะ ดูครับเห็นไหม ออกมาจากรูตรงนู้น โอ้โห เยอะจริง เยอะมากนะครับ ตอนนี้เป็นริ้วเลยครับ ตอนนี้ โอ้โห ไม่ใช่เส้นเดียวแล้วนะครับ ตอนนี้มีหลายเส้นมากด้วย แบ่งทีมกันครับ โอ้โห มาแล้ว เยอะมาก ดูข้างหลังแล้วนะครับ ตอนนี้ค้างคาวครับ เยอะมากเป็นสายเลยดู สุดยอดมากครับ คือน้องออกมาจากรูนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับค้างคาวเยอะมาก เป็นล้านล้านตัวเลยนะครับ พูดได้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะนั่งดูค้างคาวกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ถ้าเป็นไปได้เราอยากจะปีนขึ้นเขาหน่อ น่าจะตอนเช้าตรู่ประมาณหกโมงตีห้าอะไรเงี้ย แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ปีนตอนกี่โมงนะครับ แต่ว่า เราจะอยากขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นข้างบนยอดเขานู้น